นี้มีภารกิจหลายอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอก
ท่านทูตว2ครับท่านทูตครับเส้นทางข้างหน้าไปไม่ได้นะครับ
โอกาสที่หายากมากที่คนไทยจะมาเห็นที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ภารกิจเริ่ม6 โมงเช้านะครับ จะพบกับประธานสมาคมจักรยานอิสลามบัดคุยเรื่องงานแล้วเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมะม่วงกับกะหรี่ปั๊บไปให้เขาด้วย วันนี้ผมมาพบกับคุณฮารูนนะครับก็เป็นประธานสมาคมจักรยานอิสลามบัดก็มาหารือเรื่องการจัดกิจกรรมการปั่นจักรยานที่ละฮอร์ก่อนหน้านี้เราได้จัดกิจกรรม Green Cycling ฉลองความสัมพันธ์ 70 ปีนะความสัมพันธ์ไทยปากีสถานมาแล้ว วันนั้นฝนตกหนักมากเลย แต่ว่าทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันปั่นอย่างสนุกสนาน ท้ายสุดกลายเป็นข่าวดังของที่นี่เลยทีเดียวนะฮะ คือผมว่านะในโลกปัจจุบันนะที่เทคโนโลยีมีเยอะนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าเราจะซูมคุยกันกี่ครั้งเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับการที่เราได้พบกันได้ทานอาหารด้วยกัน ซึ่งคนปากีสถานที่ผมได้เจอเนี่ยก็มีความคล้ายคนไทยอยู่เยอะเลยนะครับ ก็มีอัธยาศัยที่ดีนะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีน้ำใจมากๆนะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะที่เราจะต้องออกไปพบปะกับผู้คนท้องถิ่นนะฮะก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ทำความคุ้นเคยรู้จักกับเขาจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงความเป็นมิตรนะฮะในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของคนไทย ให้กับคนของที่นี่ได้รู้จักพวกเรา
ภารกิจตอนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปทำภารกิจอื่นต่อ เดี๋ยววันนี้ภารกิจเยอะหน่อยนะครับ ผมต้องรีบทำกิจกรรมในช่วงเช้าให้เสร็จแล้วจะได้เดินทางต่อ เช้าเนี่ยเราจะดูการสื่อสารจากกระทรวงที่เข้ามานะครับ ที่เนี่ยก็ใช้ระบบ paperless ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะส่งเข้ามาโดยการเข้ารหัสหมดแล้วนะครับ หลังจากสื่อสารกับกระทรวงแล้วนะครับเราก็ต้องตรวจสอบข่าวสำคัญ ซึ่งขณะนี้ข่าวที่น่าจะกระทบต่อไทยก็คือการที่ปากีสถานห้ามนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศหลายรายการนะครับ ก็รวมถึงพวกซอสปรุงรสแล้วก็ที่กระทบต่อเครื่องปรุงของไทยด้วยนะครับ ผมได้คุยกับหอการค้าปากีสถานเบื้องต้นแล้ว แต่ว่าที่ยังเป็นห่วงก็คือการนำเข้าส่วนประกอบของรถยนต์ ซึ่งเป็นสินค้าที่ปากีสถานเนี่ยนำเข้าจากไทยมากที่สุด เดี๋ยวผมจะขอให้ทางท่านกงสุลใหญ่ณนครการาจีนะครับ ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวจะได้แจ้งไปทางท่านกงสุลใหญ่ทางเว็บอิเล็กทรอนิกส์ ก่อนช่วงเช้าเท่านี้ก่อนเพราะเดี๋ยวต้องรีบไปที่ข้างนอกวันนี้มีภารกิจหลายอย่างนะครับเดี๋ยวไป ดูกัน ก่อนออกไปข้างนอกก็จะต้องมีการประชุมสรุปประจำวันก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนทราบว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ขอเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอก เดี๋ยวคอมไปให้กับเด็กนักเรียนนะครับคอมที่เรา ไม่ใช้แล้ว เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปตักศิลานะครับเอาของบริจาคไปให้กับเด็กนักเรียนที่เมืองตักศิลาไปนะครับ
ท่านทูตว2ครับท่านทูตครับเส้นทางข้างหน้าไปไม่ได้นะครับ ติดนิดนึงครับเดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนเส้นทางครับผม
โอเครับทราบรับทราบถอยถอยถอยก่อนครับถอยก่อนครับให้เส้นทางสำรองครับ เราเดินทางมาที่เมืองตักกศิลานะครับตักกศิลาก็แปลว่าตักหินศิลาก็แปลว่าหินนะครับเมืองนี้ตั้งอยู่ในประเทศปากีสถานนะครับ
เมืองตักกศิลาของที่นี่นะครับก็ทำครกคล้ายกับที่อ่างศิลาบ้านเราเหมือนกันนะครับก็เป็นความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งที่ก่อนมาประจำการเนี่ยผมไม่คิดว่าจะได้เจอภูมิประเทศก็มีความเขียวชอุ่ม ซึ่งจริงแล้วปากีสถานเนี่ยเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวนะครับมีธรรมชาติหลากหลายที่ผมไปมาทางเหนือก็มีภูเขาที่มีใบไม้เปลี่ยนสีมีหิมะนะฮะทางใต้ก็มีทะเล ในบริเวณเมืองตักศิลานี้ก็มีโบราณสถานโบราณวัตถุทางพุทธศาสนาจำนวนมากนะครับ ซึ่งเราก็มีกิจกรรมหลายอย่างร่วมกับทาง ท้องถิ่นนะครับการที่เราได้มามอบสิ่งของแล้วก็ทำกิจกรรมกับโรงเรียนที่ตักศิลาเนี่ยก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเยาวชนนะครับ คุณครูเขาบอกว่าดีใจที่พวกเราไปหาน้องๆเนี่ยเพราะน้องๆเหล่านี้ก็เป็นลูกหลานของคนในพื้นที่ ต่อไปเนี่ยพวกเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสังคมที่มีความเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็จะได้ช่วยกันดูแลแหล่งโบราณสถานเหล่านี้ต่อไปครับ คณะของสถานทูตก็ได้สำรวจพื้นที่นะครับ ก็พบว่ามีพระพุทธรูปจำนวนมากนะครับ เป็นศิลปะแบบกันทระ กันทระนี่ก็เป็นแหล่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองในแถบนี้มามากกว่า 2,000 ปีแล้วนะครับ ก็แพร่ไปยังเอเชียใต้ ญี่ปุ่น เกาหลีนะครับ ลวดลายของพระพุทธรูปเนี่ยเส้นสายจีวรเนี่ยยังคงมีความชัดเจนนะครับ มีความอ่อนช้อยสวยงาม
เป็นโอกาสที่หายากมากที่คนไทยจะมาเห็นที่นี่นะครับ
ผมได้คุยกับผอ.มูลนิธิกันทระนะครับ ท่านเป็นคนน่ารักมากนะครับ ก็เกี่ยวเราคุยกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยเนี่ยซึ่งมีประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวที่ยาวนานนะครับ เราได้รู้ถึงผลดีผลเสียของการท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนในปากีสถานนะครับ ซึ่งท่านผอ.ก็บอกว่าโบราณสถานเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสมบัติของปากีสถานเพียงอย่างเดียว แต่ก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วย ซึ่งก็ดีใจมากนะฮะถ้าเกิดว่าจะได้คุยกับเราแบ่งปันประสบการณ์กับเราครับ
จากนั้นเราจะไปที่พิพิธภัณฑ์เมืองตักศิลานะครับ ไปดูที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นพระทนของพระพุทธเจ้า ที่ประดิษฐานนี้รัฐบาลไทยได้มอบให้กับรัฐบาลปากีสถานนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าคนไทยไม่น่าจะเกิน 50 คนได้เคยเห็น เราจะไปดูกันนะครับไป
ที่พิพิธภัณฑ์ตักศิลานะครับ เราได้พบกับผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ แล้วก็โชคดีบังเอิญได้พบกับคณะของกระทรวงการต่างประเทศปากีสถานนำโดยท่านอธิบดีกรมยุทธศาสตร์การสื่อสารนะฮะก็ได้มาชมที่ประดิษฐานนะครับ เพื่อจัดเตรียมงานสำคัญพอดี ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ประสานงานกับท่านอธิบดีอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งท่านก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้รับความร่วมมืออย่างดีจากกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อออกแบบที่ประดิษฐาน โดยผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับคันธระฝ่ายปากีสถานบอกเลยว่านี่เป็นเสาหลักหนึ่งในสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับปากีสถาน ในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับยังเป็นที่เก็บรักษาโบราณวัตถุที่ถูกค้นพบในบริเวณนี้จำนวนมากด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมกันนะครับ
ที่เรามีภารกิจหลายด้านนะครับ นอกจากที่ต้องเดี๋ยวเอาเสื้อมาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องทานข้าวบนรถแล้ว เพราะว่าเราต้องไปที่มหาวิทยาลัยพบกับนักศึกษาต่อ เดี๋ยวทานข้าวที่วันนี้ได้บิรยานี่มาทานซื้อร้านแถวนี้นะหอมมากเลยฮะ อยากให้มาทานด้วยกัน เยี่ยมต้องสู้ก่อน นี่ส่วนหนึ่งของการเป็นนักการทูตนะก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับสภาพที่เราไปเนี่ยพอมีกำหนดการหลายอันเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนชุดในรถโอเคได้ we can go
ที่หมายต่อไปเราจะไปที่ International Islamic University นะ แล้วก็ ที่เนี่ยมีนักเรียนไทยเรียนอยู่ พอสมควรเลยแหละ ประมาณ 120 กว่าคน ทีเนี้ย เราจะไปคุยกับอาจารย์ที่ดูแลเกี่ยวกับนักศึกษาต่างชาตินะ ก็ต้องไปขอบคุณเขาที่ดูแลนักศึกษาไทยเป็นอย่างดี นี่เป็นอาคาร ด้าน แอดมินของเขานะ เป็นอาคารอำนวยการ After got married, so this is my honeymoon place. <laughs>
We both are very happy with Thai students. They are very organized.
Thank you, thank you.
They are very
Kind and humble students.
humble students.
ผมได้หารือกับทางมหาวิทยาลัยเรื่องความล่าช้าในการต่อวีซ่าให้กับนักศึกษาต่างชาตินะครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเรียนของน้องๆนักศึกษาไทยด้วย ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยินดีให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ ศึกษาที่มาเรียนที่นี่นะครับมีหลายสาขาวิชา นอกจากศาสนาเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการแปลเรื่องรัฐศาสตร์นะครับ คณะ เศรษฐศาสตร์ก็มีมาเรียนนะครับ จากนั้นเราขับรถมาอีกหน่อยก็ถึงหอพักนักศึกษานะครับ มาเยี่ยมน้องๆเขาเราก็มาให้ของเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของโควิดที่นักศึกษาเดินทางออกไปข้างนอกได้ยากลำบากนะครับ เมื่อกี้เขาชมภาษาไทยเลยนะ นี่คือสร้างภาพเลยใช่ไหม
สร้างภาพเลยครับ
สร้างภาพเลยใช่ไหม
เรียบร้อยพอรู้ว่าจะมานี่เมื่อคืนนี้งานหนักเลย
ผมไปอยู่ห้องหนึ่งของแม่งกองเต็มเลย นอกจากจะได้คุยสารทุกข์สุขดิบกันแล้วเนี่ย เรายังได้หารือถึงกิจกรรมที่จะทำภายในปีนี้กับปีหน้านะครับ ก็ผมอยากจะได้รับฟังความเห็นของน้องๆ เพื่อให้ทางการทำกิจกรรมของเราเนี่ยตรงกับความต้องการของทุกฝ่ายมากที่สุดครับ ปัญหาแต่เดี๋ยวก็คงต้อง list มานะปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นน่ะคืออะไร คือพวกเราที่สถานทูตกับน้องๆนักศึกษาไทยที่เนี่ยเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะครับ ก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา แล้วก็ถ้าว่างๆเราก็เล่นกีฬากันทานข้าวกัน คือผมเข้าใจนะว่าเวลามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองห่างไกลครอบครัวมันก็ลำบาก ผมเองก็เคยเป็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันและกันนะถ้ายังไงเราก็เป็นคนไทยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยทิ้งกันไม่ได้หรอก ก็ต้องดูแลกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ที่เมืองไทยเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวน้ำมาจากไหนเนี่ย นี่ของเราเข้าหอ
นานแล้ว
ไปแล้วเนี่ย มีของฝากไว้ที่เพื่อน
ในฐานะของประธานอาเซียนในกรุงอิสลามบัดนะครับผมได้นำคณะทูตมาพบกับรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศของปากีสถาน เพื่อรับฟังในเรื่องของโครงการ CPEC ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างปากีสถานกับจีนนะครับสร้างเส้นทางคมนาคมจากทางใต้ของปากีสถานไปสู่จีน ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีของนักธุรกิจไทยและอาเซียนที่จะเข้าสู่เอเชียใต้ เอเชียกลางและก็จีนรวมถึงอัฟกานิสถานและไปยังตะวันออกกลางด้วย ชาวคณะสถานทูตก็ได้เดินทางมาที่เมืองราวัลปินดีนะครับมาพบกับประธานสมาคมมวยไทยของปากีสถาน ก็เป็นที่น่าตื่นเต้นมากครับว่าชาวปากีสถานเนี่ยให้ความสนใจฝึกซ้อมมวยไทยกันเป็นจำนวนมากนะครับความใฝ่ฝันของเขาก็คือได้เดินทางไปฝึกมวยไทยกับครูชาวไทยที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็เราก็เลยได้หารือกันถึงความเป็นไปได้ในการช่วยสนับสนุนกีฬามวยไทยในปากีสถานนะครับโดยความหวังว่าเราต้องการที่จะผลักดันให้กีฬามวยไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกีฬาโอลิมปิก ผมก็เลยได้มีโอกาสลงนวมซ้อมกับเขาด้วยนะครับโชคดีที่เอาชีวิตรอดกลับมาได้ ในช่วงค่ำเราได้เลี้ยงอาหารค่ำให้กับบริษัทท่องเที่ยวซึ่งนำนักท่องเที่ยวชาวปากีสถานไปเยือนประเทศไทยในแต่ละปีจำนวนมากนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในวันนี้มีภารกิจหลายอย่างเลยก็งานด้านการเป็นนักการทูตเนี่ยก็มีทั้งงานด้านของวิชาการนะครับก็มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืองานด้านการดูแลคนไทยที่เราก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับการส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศที่เราอยู่ก็มีความสำคัญนะครับก็วันนี้ก็จะได้เห็นภารกิจที่หลากหลายของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นักการทูต The Series เสาร์หน้าเวลา1 ทุ่มตรง มาฟังประสบการณ์ของคู่สมรสนักการทูตว่าจะสวยหรูเหมือนในละครหรือเปล่า อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ช่อง MFA Thailand Channel เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศกันด้วยนะคะ